สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สาวค้างจ่ายค่าเช่า 2 เดือน เอาเชือกผูกประตู เจ้าของเอะใจเข้าไปดู วันที่ 26 มกราคม 2565 เพจที่นี่บางพลีได้โพสต์คลิปและข้อความว่า นาทีเจ้าของหอพักเปิดห้อง 412 กิ่งแก้วซอย 4 สาวค้างค่าเช่าหอนาน 2 เดือน พีคที่สุดคือ เมื่อคืนก่อนมีคนเห็นว่ายังมานอนอยู่เลย ใช้คำไหนดี อึ้งผงะตกใจสมเพชเวทนา หรือใช้คำไหนบรรยายแทนได้ พร้อมลงคลิปวิดีโอความยาว 7 นาทีกว่า ที่เจ้าของหอพักดังกล่าวบันทึกเอาไว้ขณะเปิดห้องเข้าไปดู หอพักดังกล่าวตั้งอยู่ในซอยกิ่งแก้วซอย 4 ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเจ้าของหอพักไปเปิดห้องดังกล่าวเพราะว่าสาวผู้เช่าห้องดังกล่าวเช่ามานานกว่า 5 ปี และค้างค่าเช่ามาเกือบ 2 เดือน ตั้งแต่เดือนธันวาคมมาจนจะสิ้นเดือนมกราคม ซึ่งเป็นเดือนที่ 2 และไม่ได้เข้ามาติดต่อกับหอพักเลย และใช้เชือกผูกล็อกประตูหน้าห้องเอาไว้จึงขึ้นไปตรวจดู แต่หลังจากเปิดห้องพักเข้าไปก็ต้องผงะกับกองขยะ และสิ่งของจำนวนมากในห้อง ที่วางไว้เต็มห้อง จะเหลือพื้นที่ว่างเอาไว้ตรงที่นอนที่ดูดีอยู่ที่เดียว ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ